มาดิเอ้าไหนนูเปอร์ โอ้นี่ไงนี่ไงเฮ้ยเฮ้
เออเอาเอา
ยเฮ้ยเอาเดี๋ยว นี่แหละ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 ดูฉันจะดีดให้หายหมดทั้งหมดเลย
หมุนเลย
หมดละมาเลยขึ้นไป ลอยสักทีเออ นี่ไง ระเบิดซะ เบียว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 อย่างเบียวดูเฮ้ยอย่างเบียวอ่ะ
ไปหมดเลย
ร้านคิตตันช็อปเว็บเติม Robux ราคาถูก มีบริการกดผล game pass map Blox Fruits Toilet Tower Defense Anime Defender ส่วนใครเนี่ยเป็นสายสุ่มเนี่ยที่เกลือมาโดยตลอดเนี่ยบอกเลยว่าร้านนี้สุ่มปุ๊บได้ปั๊บครับ การันตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพียงงบหลักสิบก็ตึงได้ และยังมีบริการฟาร์ม map ต่างๆด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลย กดเข้าไปกดเข้าไปไอ้น้อง เอาล่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยละกันนะครับ อยู่กับเกมนี้เกมอะไรครับนูเปอร์เกเร
ซากุระสแตนไม่ใช
ไม่
่
ซากุระสแตนเลยเหรอซากุระพีทเออโอเคคนดูผมเข้าเกมนี้มานะถ้าถ้าเดินมันเท่มากอ่ะเดี๋ยว เออเว้ยมันเป็น อาร์ หก ด้วยล่าเริง
ถ้าถ้ายืนเท่ปะ
เหมือนเกย์อ่ะเหมือนแบบพวกแบบมายืน act อะไรอย่างเงี้ยดูตัวผมดีตัวผมเจ๋งกว่าอีก เออเอาล่ะคนดู
เดี๋ยวระวังโดนนะ
โดนอะไร
มูราสกินะ
เอ็งมีเหรอ
มีมีมีหมดแหละ
เอ้ยอย่าอย่าเพิ่งใช้อย่าเพิ่งใช้เดี๋ยวฉันจะตื่นเต้นอ่ะโอเคคนดูเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นกับนูเปอร์ชิวๆนะครับผมในเกม
โอเค
Sakura Piece นี่ก็เกมคนไทยนะก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นก็เขียนไปเลยตามชื่อคลิปผมนะครับและอย่าลืมไปเล่นเกมผมด้วยนะเดี๋ยวผมจะลงอีกทีเพราะตอนนี้กำลังแก้
ไป
map กันอยู่นะครับแล้วก็แก้ quest ด้วยคนดูจะได้เห็นอะไรใหม่ๆในเกมผมนะครับน่าจะอัปเดตเร็วๆนี้เลยมันมันคือเร็วมากๆแหละน่าจะภายในอาทิตย์นี้ไม่ก็อาทิตย์หน้านะครับผมโอเคคนดูไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเกมนี้จะสนุกยังไง เอาละก็คือนูบอะมันแนะนำผมนะครับตอนแรกให้ให้เลือกให้เลือก map อยู่มันมีหลาย map อยู่นะครับ
ไป
สาม map ประมาณนั้นแต่ว่านูเปอร์ว่า map เนี้ยมันมันดีลองลองเล่นดูแล้วกันอ่ะก่อนอื่นเลยเรารับ quest นะครับคุณนูเปอร์
รับ quest รับ quest ตรงนี้เลยเนี่ยตรงเนี้ย
อืมแล้วคุณมีผลให้ผมไหมอ่ะแค่นั้นแหละ
ผลพิศาจดอ
อืมมีไหม
เดี๋ยวจะสุ่มแป๊บนึง
ได้โอเคนี่ครับก็คือ quest หนึ่งเนาะ
มาแล้ว
อืม เฮ้ยนูบแรงว่ะต่อยเราแรงว่ะนูบ อืม
อ่าอันนี้ผล
ผลอะไรวะผลไฟเหรอ
ทรายผลทรายผลทรายหัวสุดละถ้าเป็นผลปีศาจนะ
ผลส ว้าวเฮ้ยโมเดลผลคุ้นๆโมเดลผลคุ้นๆน่ะ
กดแค่ skill Z พอ <laughs> โมเดลโคตรเก่าอ่ะ
เฮ้ย Blox Fruits นี่ป่ะใช่ไหม
สมัยก่อนสมัยก่อนใช้อย่างนี้ทุกคนเลยกด skill Z ก็พอแล้วจริง
อืม อุ้ย skill Z เนี่ยนะโว้ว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 โว้
ๆใช่เออัพ เออัพเออัพของก่อนดิ
เอาแค่ skill ใช่ไหม
ใช่อัพผลไปเลยฟุตอ่ะ
เฮ้ยมันเป็นมีมเหรอเฮ้ยนุ๊บทำไมฉันอ๋อต้องกดด้วยต้องกดเลขด้วยเหรอ
ใช่ต้องเลือกต้องเลือกด้วย
โอเคเรียบร้อย มาเดี๋ยวเรามาดูนะครับวิ่ง วิ่งอะไรโอเค มาโว้ว
เดี๋ยวตรงกลางแล้วกดอ่ะมันจะแรงแต่ระวังบอสนะ
อุ้ยอุ้ยรูปรูปรูปอย่างนี้ก็ชิวเลยดิ
ใช่ใช่
เฮ้ยแต่ตอนมาเวลเราร้อยร้อยสิบโล ฮะ
นี่แหละ <laughs>
คืออะไรวะ
นี่แหละความมันเว้ย
เอ้ยเดี๋ยวขอเราดูโอ้เลเวลร้อยห้าเออโอเคโอเคโอเคแป๊บนึงนะเฮ้ยแป๊บเดียวเองไงเฮ้ยเลเวลห้าร้อยแล้วเออแป๊บนึงนะอย่างงี้ก็ชิวอะดิ
เองยืนตรงกลางเนี่ยเองยืนตรงกลางแล้วเองกดซ้ายอ่ะ ใช่ใช่ ด้วยตอนเกมนี้เก้าพันนะ
โอ้โหเก้าพันเลย
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
โอเค แป๊บเดียวเฮ้ยคลิปนี้คลิปเดียวเสร็จใช่ไหมเนี่ยนบ
ผมคิดนี้ทีเดียวก็เสร็จไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วเนี่ย
โอเคนี่คนดูดูดิโอ้
<laughs>
my god แล้วดูโอ้ skill ผมแบบอย่างโหดอะแล้วแรงแล้วคือแบบดูดู quest ดิก็คือกดกดทีเดียวคือไปรับ quest ใหม่ได้เลยไอ้อะใช่ไหม
ใช่
โอ้ยกูตายนูบไอตัวใหญ่ยิง
ระหว่างอันนี้มันบอส
เออตัวใหญ่
ต่อยทิ้งอ่ะอืม
ตายเลยว่ะ
เอเวห้าร้อยแล้วมาตรงนี้นะ quest ที่สอง้
ได ใช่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 ไปดูละ โอเค โอ้ skill อื่นแม่งเอ้ยอันนี้ skill อะไรบินเหรอจะเป็นบินยึกยักเงี้ยโอเค
ใช่บิน
โอเคมาลองดูอีกทีหนึ่ง โอ้ย skill V อ่ะมีไหม ซูเปอร์ มีสาม
ไม่น่าจะมีนะ
skill เหรอ
ไม่รู้ว่าเราใช้แค่ skill Z อะไรไม่รู้
ง่ายเลยอย่างงี้ปุ่มอย่างงี้อ่ะ
แค่ skill เดียวเฟี้ยวละ
นี่ skill เดียวเฟียวแล้วอู้อย่างงี้ก็คือเป็นผลที่ฟาร์มโกงมากๆนะซูเปอร์
ใช่ผลทรายเป็นผลฟาร์ม
เอาจริงเลยผลทรายโอ้ย
item ฟาร์มของ
ตัวนี้แม่งเกิดเฉยเลย
เอกอัพดิอัพอัพผลดิ
อัพอยู่อัพอยู่อัพอยู่อัพแต่ผลอย่างเดียวเลยไม่ได้อัพอย่างอื่นเลยเอ้ยนู่นนู่นไอ้นี่มันเตียวเฮ้ยอัพเลือดได้ได้ปะ
อัพดิ
โอ้ยอัพโอ้อัพทีแม่งเลือดเด้งอย่างเยอะ โอเค ปิดไปก่อนเฮ้ย เอาละคนดูเดี๋ยวเราฟาร์มตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะนุ่มเนาะให้เลเวลห้าร้อยเดี๋ยวเราไปรับ
ได้ได้
quest ต่อไป โอเคคนดูครับก็คือ ตอนเนี้ยนะครับผมคุณดูผมบอกเลยนะผมฟาร์มใกล้จะห้าร้อยเลเวลแล้วและอีกอย่างหนึ่งเลยครับคุณดูผมเนี่ยอยู่แม่สายครับก็คือที่น้ำท่วมแล้วก็ทุกอย่างแหละบ้านใครน้ำท่วมก็คอมเมนต์กันมาด้วยแล้วกันนะครับแต่มันดีตรงนี้บ้านผมไม่ได้ท่วมนะบ้านผมมันอยู่จุดสูงๆอยู่นะครับผมเลยไม่โดนน้ำแต่หน้าบ้านผมนี่คือแบบ น้ำแรงอ่ะนึกว่าสึนามิอ่ะแบบแรงอ่ะหน้าบ้านผมอ่ะตรงถนนนะครับแล้วคือตอนนี้เว้ยผมอัดคลิปอยู่ผมไม่รู้ว่าไอ้คลิปนี้จะจบด้วยดีหรือเปล่านะคืออยู่ๆแม่งพายุมาเว้ยพายุแบบจริงๆอะคนดูโอเคนูเปอร์เราได้ละ
ตีบอสเลย
โอเคเด็ดโป โปจริงหรือเปล่า เออ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
<laughs> มันจะไม่เกิดเลย
โอ้ยโอ้ยได้ยินเสียงร้องป่ะนูเปอร์ ถ้าเกิดมาเข้าไมค์นะจะดีมากเลยเสียงร้อง พายุเข้าอีกแล้วนะครับผมคนดู วันนี้เป็นวันที่สิบเจ็ดนะ ว้าว ว้าวตัวใหญ่เกินแล้วนูเปอร์ช่วยฉันได้ไหม
เองเองน่าจะตีไหวอยู่
อุ้ย โหดอยู่โหดอยู่ อยากได้ผลสกุลนะ
ไม่อยากโหดๆเลยไหมล่ะ
เอออยากโหดเลยรับได้ปะ ฮะ
<laughs> ซื้อเกมพาร์ท
โอ้เอาอีกแล้วไม่เอาไม่ซื้อ
เอ้ยไม่ถึงพันหรอก
ไหน
นี่ไงกดไปที่ shop อ่ะ
shop
ยังเลื่อนๆดู
ไหน shop ไหนโอ้โห
นั่นแหละ
โอ้โห สกุระได้ไหมขอสกุระนี่ได้ไหม
สุกุนะเอาไอ้เคิร์ดคิงก็ได้เลยเองจะเอาไอ้ไอ้ วีสองก็ได้นะเรียวเมงสุกุนะอันนั้นโหดเลย
เรียวเมสกุระไหนวะ
ไอ้แปดเก้าเก้าอันนั้นโหดเลยอ่ะ
แปดเก้าเก้านี่ใช่ไหม
ใช่
อ่ะคนดู ถือว่าผมสนับสนุนแล้วกันนะกูมี Robux ป่าวะ เออไม่มี Robux ว่ะนุ๊บแค่นั้นแหละ
เอ็มมีเท่าไหร่
เท่าไหร่วะ เจ็ดร้อยสี่สิบ
เจ็ดร้อยเอางั้นเอาอันนี้ดิ
คนดู
โกโจอ่ะ
ไหนกูโจ โอเคดีนะ
อันนี้ไงโกโจอ่ะ
โอเคเอาละสี่ร้อยห้าสิบใช่ไหม
ใช่เป็น วี สองเลยไม่ต้องทำด้วย
มาคนดูผมจะลองทดลองใช้พลังโกโจ
เลยว่าโหดมาก
อ่ะไหน ไหนนุ๊บไหน
อ่ะ
คือซื้อแล้ว
มาเนี่ย
ไหน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมามานี่ก่อนมานี่ก่อน เดินหาไอ้นี่แป๊บนึงประตูวาร์ป
โอเค นี่ไงนี่ปะ
ใช่เอ็มมาซื้อดาบ diamond ตรงนี้ได้ไหม
โอเค
ซื้อไม่ได้เดี๋ยวเรา trade ให้
เดี๋ยวได้เดี๋ยวลองกดซื้อดู
ลองกดซื้อเลยได้ไหม
ได้ผมไม่น่าได้นะนุ๊บเปอร์ ต้นหนึ่งหนึ่งหนึ่งพันเจมหรอเราไม่มีอ่ะ
โอเค
ทำไมต้องดาบไม้ครับให้ด้วยเหรอ
แป๊บนึงครับ
ฮาโน
อันนี้น่าจะใช่นะมันต้องใช้เงินในการค้าอ่ะ
โอ้ my god ฝนฟ้าคะนองมาแล้ว โอเค ที่ผมเล่นเล่นแบบนี้นะก็มันเหมือนกับแมปที่ฟาร์มง่ายเหมือนปกติเลยก็เหมือนกับพวกแบบที่เราเคยเล่นอ่ะเนาะนูเปอร์ เดี๋ยวนะ
ให้โค้ดไปละใส่โค้ดเลย
โค้ดอะไรอ่ะ
โค้ดของอันนี้แหละโค้ด gem กับเพชรเอ้ยเงินเพชรเพชรกับเงิน
โอเคใส่โค้ดเลยเนาะ เดี๋ยวเราแจกโค้ดให้ด้วยละกันนะ โอเคคนดูน่าจะรู้แล้วแหละเนาะ
<laughs> รู้แล้วแหละ
พูดเล่นน่าจะรู้แล้วแหละ เรียบร้อยครับซื้อแล้ว
ก็ซื้อเลยอ่ะแล้วเอลกด skill Z อ่ะ กดทีเดียวพอ
เฮ้ย
<laughs> แล้วเราบิน
หนูโอ้ไหนไปไหน
เออเองบินบินตามเรามา
ได้ อันนี้คืออะไรหมา
นี่มาที่เกาะนี่ เองเองกดตรงนี้กดโจอ่ะเองก็จะได้หมัดมันมา
เรียบร้อยได้แล้ว ไหนวะ
ไปทดสอบไอ้ skill ตรงเกาะนี้ก็ได้นะเนี่ย
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะฉันกดยังไงใช้ยันนูเปอร์ ฮะ
เองเป็นเลขหนึ่งอ่ะเห็นไหม
เดี๋ยวนะใช่เดี๋ยวนูเปอร์
กดกดปุ๊บได้ไหม
ไม่ได้
เองซื้ออะไรมาสี่ร้อยห้าสิบหรอ
สี่ร้อยห้าสิบอะ
ก็ก็ตรงนี้นะ
มันเหมือนมันบอกว่าเราขาดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
งั้นเองน่าจะซื้อผิดอันหรือเปล่า
ฮะ
เองซื้ออะไรมา
สี่ร้อยห้าสิบโกโจใช่ไหมโกโจแล้วก็ F F I เนี่ยใช่ไหม
เออตรงนี้แหละ
ถูกแล้ว
ของเราก็ซื้อเกมมานะเราใช้ได้อะ
ฮะแล้วเองไม่ได้ฟาร์มใช่ไหม
ไม่ได้ฟาร์ม
โอ้แมปเกียร์นี่ดู โดนเกียร์เอา
ออกเข้าใหม่หรือเปล่าออกเข้าใหม่ก่อน
โอ้ my god โอเคเดี๋ยวลองออกเข้าใหม่แป๊บนึงนะคนดู มาคนดูผมได้ละ เออ ออกเข้าใหม่ได้เลยตกใจหมดนึกว่าโดนเกียร์เลยเลย
ตกใจหมด
มาดูนี้ skill ซ่าดิเออเอาไปเลยเหรอ
บินไปก่อนนี่ มาก่อนนี้แล้วก็ได้เนี่ยบินมา
โอเคโอเคโอเคมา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  let's go โอ้ อันนี้คืออะไรโกโจเนี่ยคือเองใช้เหรอ
ใช่
แล้วมันค้างทำไมตรงนั้นอ่ะนุ๊ก หยุดเวลามันเหรอ
ไหน
เราเราเห็นเอฟเฟกต์เว้ย
อ๋ออันนั้นอันนั้น เรามาตีไว้แล้วมันอยู่ข้างบนด้วยเราฆ่ามันตอนมันใช้ skill
โว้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  โว้โว้โว้
ระวังนะระวัง
เอาเอารู้ไหมล่ะ กดไม่ไปสักทีวะ
อย่าดิ
มันแอคนานเด้อ
ไม่ไม่มันมันอันนี้มันเป็น skill วงรอบตัว
อ๋อนึกว่าจะพุ่งไปเท่ๆ
เฮ้ยอย่าดิโอ้น
โอ้ยไม่รู้